มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเพชรบูรณ์นำประทัดหมื่นนัดถวายเพื่อแก้บนที่วัดโปรยฝนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโปรยฝนคลอง สิบเอ็ด ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ ซึ่งประชาชนจำนวนมากเดินทางกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ ที่วัดโปรยฝนคลอง สิบเอ็ด กันอย่างเนืองแน่นนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมา โดยได้นำน้ำแดงขนมเปี๊ยะแล้วก็ของเล่นเด็กมาถวายและแก้บนกันอย่างมากมายค่ะ ท่ามกลางการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทางเจ้าหน้าที่ของวัดได้มีมาตรการเข้มก่อนอนุญาตให้ประชาชนเข้าบริเวณวัดนะคะ โดยเฉพาะประชาชนต่างแห่มาเช่าเหรียญพลิกชะตาอาจารย์กุย ที่วัดโปรยฝนคลอง สิบเอ็ด ค่ะ และที่เป็นที่ต้องการของประชาชนเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะคะ นางสาวจิตติมาศรีธรรมอายุ สี่สิบหก ปี ชาวบ้านจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ กล่าวว่าได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลอง สิบเอ็ด และได้เช่าเหรียญพลิกชะตาอาจารย์กุยวัดโปรยฝนคลอง สิบเอ็ด รุ่นแรกค่ะ ข้างหลังไอ้ไข่วัดโปรยฝนนะคะ ไปเมื่อก่อนวันหวยออกเมื่องวดที่ผ่านมาเพื่อขอโชคแล้วก็ขอลาภปรากฏว่าภายหลังการเช่าเหรียญนะคะ พลิกชะตาอาจารย์กุยไปแล้วค่ะ มีสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตมีเงินทองไหลมาค่ะ การงานดีขึ้นอย่างมากนะคะ เนื่องจากตนเองเปิดร้านเสริมสวยมาหลายปี มีลูกค้ามาใช้บริการไม่มาก แต่ว่าปัจจุบันนี้ลูกค้าแน่นร้านทุกวันนะคะ อีกทั้งเหรียญพลิกชะตาอาจารย์กุยนั้นยังให้โชคแก่ตนเอง โดยให้ถูกหวยสามตัวตรง ได้เงินมาพอสมควรค่ะ วันนี้จึงนำประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัดมาจุดถวายเพื่อแก้บน และจะนำเลขปลายประทัดที่ได้ไปก็คือ เลข หกแปดแปด แล้วก็ สามแปด นะคะ นำไปซื้อรางวัลในงวดต่อไป ซึ่งถ้าหากได้โชคอีกนะคะ ตนเองจะนำประทัดจำนวน สามหมื่น นัด กลับมาถวายแก้บนอีกครั้งนะคะทางนี้ตนเองแปลกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากเลขปลายประทัดที่จุดยังไปตรงกับเลขทะเบียนรถที่ตนเองใช้อยู่เป็นประจำอีกด้วยค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ